หลวงปนัดดาดิศกุล หนังเรื่องสั้น25 ล้านเนี่ยนะครับ คนมาพูดเรื่องการตรวจสอบข้าว จีบปากจีบคอ นะครับผู้ดีทุกกระเบียดนิ้ว คำก็ข้าพเจ้าอย่างนั้นข้าพเจ้าอย่างนี้ ได้โพสต์แสดงความคิดเห็นเรื่องระบอบประชาธิปไตย อันพึงประสงค์นะครับโดยใช้คำว่านิยามระบอบประชาธิปไตยอันพึงประสงค์ หม่อมหลวงปนัดดานะครับโพสต์ว่า หากคิดว่าประชาธิปไตยเป็นเพียงเรื่องการหย่อนบัตรเลือกตั้งทุก4 ปี หรือมี คณะบุคคลออกมารณรงค์หาเสียงเลือกตั้งอย่างอึกกระทึกครึกโครมเพื่อการได้มาซึ่งผู้บริหาร การติดป้ายหาเสียงเต็มบ้านเต็มเมือง ว่ากล่าวสาดเสียเทเสียเข้าหากัน บ้างอาจจะจ่ายค่าตอบแทนคนเลือกตั้ง ที่กกต.ต้องคอยเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด และมีข้อสัญญาต่างๆนานาเกิดขึ้นอีกมากมาย มีการทุจริตคดโกง กันจนเป็นเรื่องปกติธรรมดา สุดท้ายกลายเป็น ความแบ่งแยกและแตกแยกของผู้คนในสังคมชาติ แบ่งออกเป็นขั้วเป็นสีทางการเมือง กระทั่งกลับกลายเป็นศัตรู สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ย่อมเป็นความเข้าใจผิดคิดว่า บ้านนั้นเมืองนั้นเป็นประชาธิปไตยซึ่งไม่ใช่ โดยคำนิยามสั้นๆประชาธิปไตย ที่ ผู้เป็นปราชญ์ของโลกตะวันตกมอบให้แก่มนุษยชาติคือความดีงามความซื่อตรง ความอ่อนน้อมความกตัญญูรู้คุณแผ่นดิน ที่จะร่วมกันดำรงรักษาประเทศชาติ กันโดยทั่วทุกคนให้กว้างขวางที่สุด ผมไม่ทราบว่าปราชญ์ตะวันตกนั้นเป็นใครนะครับ แต่ว่าผมจะแสดงความคิดเห็นกับคุณปนัดดา ถ้าเป็นคนที่มีความศรัทธาเชื่อมั่น ในระบอบประชาธิปไตย ผมอาจจะไม่แสดงความคิดเห็นอะไร แต่เมื่อไปกำหนดนิยามระบอบประชาธิปไตยอันพึงประสงค์ จริงอยู่ครับ ว่าการเลือกตั้ง ไม่ใช่ความนี่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างของระบอบประชาธิปไตย แต่ระบอบประชาธิปไตยจะไม่มีการเลือกตั้ง ไม่ได้การเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยนั้น เป็นการบอก ถึงอำนาจของประชาชนที่เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นหม่อมหลวงปนัดดา ตาสีตาสายายมายายมี เข้าคูหาเลือกตั้ง มีสิทธิเท่าเทียมเหมือนกันหมด นักการเมืองมีดีมีเลวมีชั่ว ข้าราชการมีดีมีเลวมีชั่ว ทุกอาชีพมีดีมีเลวมีชั่ว แต่ระบอบประชาธิปไตยเมื่อกำหนดวาระ4 ปีนั้น ถ้าภายใน4 ปี บริหารประเทศ แล้วมันหลอยถ้อยใช้ไม่ได้ เกิดการทุจริตคอร์รัปชัน ระหว่างทางก็ต้องถูกดำเนินคดี แต่คนที่เขาจะต้องเปลี่ยนคือประชาชน ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะครับมันดีตรงที่ว่า ประชาชนเป็นผู้เปลี่ยนแปลงอันนี้ ดังนั้นเนี่ยนะครับ การจะกำหนด คำนิยามของประชาธิปไตยอันพึงประสงค์นั้น หลักความซื่อสัตย์สุจริต ทุกวงการนั้นต่างฝ่ายต่างเรียกร้องหากัน เพียงแต่ว่าการมีอคติต่อระบอบประชาธิปไตย การหาเสียงเลือกตั้งนี่นะครับ คือการระดมความศรัทธาระหว่างกัน และการใส่ร้าย นะครับสาดเสียเทเสียนั้น คุณปนัดดาลองไปดูนะครับว่าพรรคประเภทอย่างนั้นก็จะแพ้ยืนพื้นโดยตลอด การพัฒนาการของประชาชนนั้น เขาเดินมาไกลว่าเขาจะเลือกผู้ปกครอง ที่เป็นตัวแทนเขาได้อย่างไร และเมื่อได้รับอำนาจเข้าไปแล้ว เห็นหัวประชาชน ไม่ลืมตัว ไม่ได้มองประชาชนเนี่ยนะครับ ว่าจะทำอะไรก็ได้ แต่ต้องมองว่าที่ มีอำนาจขึ้นมาได้ เพราะประชาชนเป็นผู้กำหนด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การไปติดป้ายหาเสียงนั้นก็เรื่องปกติครับ คุณปนัดดานี่นะครับคุณนี่ลอยมา ไม่ต้องมาจากการเลือกตั้ง แต่ถ้าคุณปนัดดาไปลงหาเสียงเลือกตั้งเนี่ย คุณปนัดดาก็ต้องไปติดป้าย ส่วนจะไปหาเสียงอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ การว่ากล่าวสาดเสียเทเสียแบบภาษานักการเมือง อาจจะมีท่วงทำนองอีกภาษาหนึ่ง ท่วงทำนองแบบที่โพสต์กันเนี่ยนะครับ นี่ก็เป็นท่วงทำนองของการว่ากล่าวสาดเสียเทเสียไม่ได้แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ วันนี้ถ้าพูดเรื่องความดีงามความซื่อตรงความอ่อนน้อมความกตัญญูรู้คุณแผ่นดิน ที่จะร่วมกันดำรงรักษาประเทศชาติกันโดยทั่ว ทุกคนให้กว้างขวางที่สุด ต่างคนเนี่ยนะครับ ต้องมีกระจกติดตัวกัน ผมถามว่า ระบอบประชาธิปไตยอันพึงประสงค์นั้นเนี่ย ทำหนังเรื่องสั้นต้องใช้25 ล้านเนี่ย แล้วมีการประมูลจัดซื้อจัดจ้างกันอย่างไร จะต้องไปทำสติ๊กเกอร์ลายเนี่ยนะครับถึง7 ล้านเนี่ยครับ และใช้วิธีการประมูลวิธีพิเศษ เพลงเดียวถึง3.5 ล้านครับ ทั้งที่เอาเรื่องค่านิยม12ประการ ซึ่งก็เนื้อความเนี่ยนะครับก็เป็นหลักประชาธิปไตยอันพึงประสงค์ที่คุณภัทรดาเขียนนี่แหละ ก็มีอยู่ในนั้นแทบทุกข้อ ได้สร้างเป็นแบบอย่างแล้วหรือยัง แต่การที่ออกมาพูดเนี่ยนะครับ ว่านักการเมืองก็เท่านั้นแหละ ระบอบประชาธิปไตยก็เท่านั้น ผมบอกว่าความเชื่อทางการเมืองมันแตกต่างกัน ผมก็บอกว่าหลักความเชื่อนี่นะครับ ที่มีการพยายามอธิบายกันว่า นักการเมืองถือเงินไปยึดอำนาจ ทหารถือปืนไปยึดอำนาจ บอกว่าเงินกับปืนไม่ต่างกัน แต่เวลานี้ครับ ถามว่าแม้ว่าไม่ได้มีการติดป้ายเพราะว่าผู้นำสั่งเอาไว้เนี่ย แต่หลักการโฆษณาชวนเชื่อนั้นเนี่ยนะครับ ก็แลเห็นว่ามีความจำเป็น ยิ่งกว่าติดป้ายของนักการเมืองซิคุณปนัดดาไม่เข้าใจอ่ะ ลองไปถามการปฏิบัติการ I.O. ของทางการทหารดีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าไม่มีการปฏิบัติการ I.O. โฆษณาชวนเชื่อเนี่ยครับ จะต้องถ่ายโทรทัศน์กันทุกช่องไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ตัวเองก็ต้องดูว่าเวลานี้เนี่ยนะครับแปะเขาทำยังไง การใช้เนี่ยนะครับการโฆษณานี่ครับมากกว่าเวลาการเมืองปกติอยู่แล้ว นี่ลงเรือแปะไม่ได้ดูเรือแปะว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็เอาถ้อยคำดีๆพูดจาไพเราะหรูๆแล้วก็บอกว่านี่คือระบอบประชาธิปไตยอันพึงประสงค์ เลือกกันมาก็เท่านั้น แปลความกันว่าไม่เห็นด้วยการเลือกตั้งวันเถอะ ประชาธิปไตยเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่า เลือกตั้งไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ถูกต้อง เช่นเดียวกับรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้บอกว่าประเทศนั้นเป็นประชาธิปไตย แต่เลือกตั้งนั้นเป็นขั้นตอนที่สำคัญ ในการให้ประชาชน เขากำหนดอนาคตประเทศ ผมชอบอาจารย์สุขุมนวลสกุลอาจารย์ของผมเนี่ย บอกถ้าประชาชนเขาตัดสินเอาหัวเดินต่างเท้าเนี่ย เป็นเสียงข้างมากแล้วมันเรื่องอะไรของใคร ถ้าเสียงส่วนใหญ่จะเอากันอย่างนั้นที่ดูถูกความคิดของประชาชน เพื่อจะบอกว่า นะครับประชาชนตัดสินใจอย่างไร นั่นเขาเลือกอนาคตของเขาเอง เราจะไปรู้ดีกว่าประชาชนก็ได้ยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ หลักการกำหนดนิยามระบอบประชาธิปไตยอันพึงประสงค์นั้น จะไปคัดลอกที่ไหนไม่ทราบอย่างไรเนี่ย แต่ว่าคนที่พูดนั้น มันควรที่จะเป็นแบบอย่างในทุกเรื่อง เรื่องข้าวนั้นผมก็บอกแล้วว่าคนได้ประโยชน์คือพ่อค้าไม่ใช่ประเทศไม่ใช่ชาวนา และก็ไม่มีการดำเนินคดี กับโกดังโรงสีเซอร์เวเยอร์ แม้แต่เพียงรายเดียว ตามข้อกล่าวหาที่พูดทั้งหมดนี่นะครับ โกดังโรงสีเซอร์เวเยอร์ไม่ต้องรับผิดชอบ ทั้งในสัญญาต้องรับผิดชอบ รัฐนี่นะครับเสียหาย พ่อค้าได้กำไร ใครไปเอี่ยวกับพ่อค้าผมไม่ทราบ แต่วันข้างหน้าก็ต้องทราบ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ระบอบประชาธิปไตยนั้น เราเองก็ยังเห็นว่า คำพูดนี่นะครับของปราชญ์ต่างๆว่าแม้ว่าจะไม่ได้เป็นระบอบการปกครองที่ดีที่สุดแต่เป็นระบอบการปกครองที่เลวน้อยที่สุด ประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ มันไม่ได้หมายความว่า จะได้คนบริสุทธิ์ผุดผ่องกันไปได้ทั้งหมด แต่ถ้าระยะเวลามันเดินหน้าต่อไปนั้น มันจะได้พัฒนาการกันตามลำดับ แต่เนื่องจากว่าเราเนี่ยนะครับ เดินสองก้าวก็ล้ม นะครับแล้วก็ทิ้งกันมานานลุกขึ้นมาใหม่เดินสามก้าวก็ล้ม82 ปีเป็นอย่างนี้กันหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทัศนคติ ที่ผู้ปกครองทั้งหลาย จะต้องมีต่อประชาชนนั้น ต้องเคารพในอำนาจของประชาชน ต้องเคารพในความคิดของประชาชน ที่บอกว่าประชาชนเขาซื้อได้เนี่ย ถ้าประชาชนก็พูดว่า เขาก็ทำหนังได้ในราคาที่ถูกกว่านี้ได้เช่นเดียวกัน หรือว่าถ้าเขาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ เขาจะไม่พูด เรื่องการไปตรวจสอบข้าวและเกิดความเสียหายโดยที่ไม่ดำเนินคดีอะไรเลย ถ้าประชาชนเขาบอกว่า ถ้าเขาเนี่ยนะครับมีหน้าที่รับผิดชอบซื้อไมโครโฟนนั้น เขาจะไม่เอาราคาเท่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการดูถูกประชาชนว่าซื้อได้ แล้วถามดีครับว่า หน้าตาของประชาชนนั้นเนี่ยนะครับ มันถูกราหน้ากันอย่างนี้ทั้งหมด เราเองก็เห็นการเลือกตั้ง มีนักการเมืองเนี่ยนะครับบางพรรคก็มาสารภาพว่าที่แพ้เนี่ย ไม่ใช่ว่าใช้ตังค์น้อยกว่า ใช้ตังค์มากกว่าพรรคที่ชนะแต่ก็แพ้ ท้ายที่สุดไอ้คนพูดต้องออกจากพรรคการเมืองพรรคนั้น ลองไปถามพรรคการเมืองเนี่ยนะครับ ที่รู้จักกัน นะครับถามดูว่าไปใช้เงินในภาคอีสาน และแพ้การเลือกตั้งอย่างย่อยยับกันยังไง ทั้งหมดทั้งปวงกันนั้นเนี่ยนะครับ มันไม่ได้สรุปความว่า ใครมีตังค์มากกว่าแล้วจะชนะ ประเทศไทยนั้นเอาคนรวยที่หนึ่งมาเป็นนายกสิครับ แต่ว่าคนที่รับชัยชนะคือคนที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชน คนที่รับความไว้วางใจจากประชาชน ต้องมีสมองและจิตใจที่เสียสละ ทุ่มเทรับใช้ แก้ไขปัญหากับเขาได้ เหมือนสรุปความว่าประชาธิปไตยกินได้ คือได้รัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตย แล้วเมื่อเข้าไปมีอำนาจ นะครับสามารถพลิกชีวิตของประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นั่นแหละครับคือประชาธิปไตยที่กินได้ นักการเมืองซื้อเสียง กำลังจะสูญพันธุ์ เช่นเดียวกันครับ ถ้าคุณปนัดดาเนี่ยนะครับรู้จักคนเขามากมายเนี่ยนะครับ ลองเนี่ยนะครับลองไปสัมผัสประชาชน ทัศนนิยามระบอบประชาธิปไตยอันพึงประสงค์ของคุณปนัดดา อาจจะเป็นระบอบประชาธิปไตยที่ประชาชนไม่พึงประสงค์ ก็ได้ เพราะเป็นสิทธิ